สวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าวนำกันมื้อนี้ พบพ้อกันอีกแล้ว อืม ข้าวเหนียว แกงเห็ดขม เบิ่ง โอ้ย ตาแซ่บคักบ่ เบิ่งแหน่ ดอกใหญ่ๆ ต้มจืดแล้วเด้จ้ะ ต้มใส่อันก้านกล้วย แซ่บ อร่อยนะ เห็ดระโงกยังบ่มีมาขายเดะ ถ้ามีก็สิซื้อกินอยู่ดอก อืม ร้อน อืม แซ่บ ถ้าว่ามันจืดเลยแบบคือเห็ดเผิ้งเลยบ่ มันก็บ่แม่นแล้วเนาะ มีขมนิด อืม อืม แซ่บ อืม ดอกใหญ่ๆแฮ่งแซ่บ อืม ขนาดเห็ดขมเนี่ย โลละสองร้อยเนาะ เห็ดเผาะอะ ประมาณสิบกว่า เต็มที่สิบห้าดอกไป ร้อยหนึ่งเขาขาย ยังบ่กล้าซื้อกินยังแพงเว้ย ฮอดซะบ่สิบห้าดอก ร้อยหนึ่งน้อยเดียว เฮ็ดไว้แบบเป็นถุงเลยนะ บ่ได้เฮ็ดเป็นโล ก็เลยซื้อเห็ดขมมากินแกง แต่เห็ดระโงกยังบ่มี ตอนนี้ต้มจืดนี่คือเห็ดเผิ้งคือกัน แซ่บ แล้วก็ไปแกงใส่ผักติ้ว ออกส้มๆหน่อยหนึ่ง แซ่บ อืม ดอกเห็ดอื้อหือ เต็มคำ แซ่บ พี่น้องเรายังกินข้าวแลง แกงเห็ดกับลวกไส้ แต่ว่าบ่อยากดอกลวกไส้ก็เลยกินแต่แกงเห็ด โอ้ย อืม อืม แซ่บ อืม